ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับผม ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีสูตร 2 ตัวล่างนะครับ สูตร 2 ตัวล่างนะครับ4ชุดนะครับผมก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สูตร 2 ตัวล่างสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับคำนวณย้อนหลัง 3 งวด เป็นสูตรระยะสั้น ก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับเราก็จะใช้หลักพันบวกร้อยบนบวก10บนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวก10ล่าง บวกด้วย6คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ นะครับก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนบวกร้อยบนบวกร้อยบนบวก10ล่าง บวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวกด้วย6คงที่นะครับได้ผลลัพธ์ ก็จะบวกด้วย1นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ หลักพันนะครับผมก็คือเลข0บวกร้อยบนก็คือเลข9บวก10บนนะครับ10บนก็คือเลข3บวกหน่วยบน2ครั้งก็คือเลข5บวก10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10 0บวก9บวก3บวก5บวก5บวก9บวก6นะครับผลลัพธ์ ที่ได้นะครับก็คือ 37นะครับ เราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10นะครับ7บวก1นะครับ7บวก1ก็จะได้8ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลข0บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข9บวก10ล่างก็คือเลข9บวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย6ของที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ0บวก9บวก9บวก9บวก0บวก0บวก6ผลลัพธ์นะครับก็คือ33นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมา ในหลักหน่วยนะครับ3บวก1นะครับ3บวก1ก็จะได้4นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้73 74 83แล้วก็84นะครับผมจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ทั้งหมด นะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ8 3นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ83นะครับ ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับหลักพันก็คือเลข8นะครับ บวกร้อยบนก็คือเลข1บวก10บนก็คือเลข7บวกหน่วยบน2ครั้งก็คือเลข1 บวก10ล่างก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 8บวก1บวก7บวก1บวก1บวก8บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ32นะครับ เราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลัก10 2บวก1นะครับ2บวก1ก็จะได้3นะครับ ต่อไปนะครับหลักแสนนะครับก็คือเลข5บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข1บวก10ล่างก็คือเลข8บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับหน่วยล่างก็คือเลข3นะครับบวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ5บวก1บวก1บวก8บวก3บวก3บวก6นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ27นะครับเราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ7บวก1นะครับก็จะได้8นะครับ ผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัว ครบ นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้2 7 2 8 3 7แล้วก็3 8นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้ก็คือ3 8นะครับก็มีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ38ต่อไปนะครับในงวดต่อไปนะครับผม นะครับหลักพันก็คือเลข6นะครับ บวกร้อยบนก็คือเลข3บวก10บนก็คือเลข7บวกหน่วยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข2บวก10ล่างก็คือเลข3นะครับ บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 6บวก3บวก7บวก2บวก2บวก3บวก6ผลลัพธ์นะครับก็คือ29เราก็จะได้เลข9นะครับมาในหลัก10นะครับ9บวก1นะครับ9บวก1ก็จะได้10นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในหลัก10 <coughs> ต่อไปนะครับหลักแสนก็คือเลข3นะครับ บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข3บวก10ล่างนะครับก็คือเลข3บวกหน่วยล่าง2ครั้งก็คือเลข8นะครับบวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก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 8บวก8บวก6ผลลัพธ์ก็คือ34เราก็จะได้เลข4นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ4บวก1ก็จะได้5นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับจากนั้นก็จับคู่ <coughs> นะครับ ก็จะได้94 95นะครับ04แล้วก็05นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ9 5นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ95นะครับ นะครับผมสูตรนี้ก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับ เป็นสูตรระยะสั้น ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวย นะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับหลักพันก็คือเลข5นะครับ บวกร้อยบนก็คือเลข0บวก10บนก็คือเลข3บวกหน่วยบน2ครั้งก็คือเลข7บวก10ล่างก็คือเลข9นะครับ บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ5บวก0บวก3บวก7บวก7บวก9บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ37นะครับเราก็จะได้เลข7นะครับมาในหลัก10หลัก10นะครับ <coughs> นะครับ7บวก1นะครับก็จะได้8นะครับต่อไปนะครับหลักแสนนะครับ ก็คือเลข0บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข0บวก10ล่างก็คือเลข9บวกหน่วยล่าง2ครั้งนะครับก็คือเลข5 นะครับแล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ0บวก0บวก0บวก9บวก5บวก5บวก6นะครับผลลัพธ์ก็คือ25นะครับเราก็จะได้เลข5นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ5บวก1นะครับก็จะได้6นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบ นะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้75 76 85นะครับแล้วก็86นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับก็คือ75 76 85แล้วก็86นะครับ ก็ รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับผม จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ